ดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับเพื่อน วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ เรื่องของการ หรือว่าระบบหรือว่าตัวทำความเย็นให้ CPU นะครับผม อันไหนดีตัวไหนดีนะครับ มีข้อแตกต่างกันนะเพื่อนๆนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดเนี่ยก็ คือแน่นอนว่าการระบายความร้อนเนี่ยดีที่สุดนะครับผมแต่ว่านะครับ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับ แล้วก็นะครับราคาของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่น่าจะ เฉพาะชุด CPU นะ เท่าที่ผมดูใน Shopee เนี่ยเขามีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 2,000 2,000 2,500 2,000 2,600 ถึง 3,000 นะครับก็คือชุดน้ำ2ตอน3ตอนนะครับแล้วก็มีปั๊มมีบล็อกนะครับ ก็คือเป็นเกรดธรรมดานะครับผู้ใช้เริ่มต้นนะครับแล้วก็ต้องจ่ายค่าติดตั้งประมาณ 1,100 นะครับถ้าเป็นที่ร้านผมจะคิด 1,100 ก็สรุปตกประมาณ 3,500 นะครับ2ตอนนะ 3,500 นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็คือการ ทำงานของระบบน้ำเปิดนะครับ ที่อายุงานมันจะยาวนานนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเราต้องเติม เราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำยาทุกๆ1ปีถึง3ปีนะครับท่านจะใช้ได้เป็น10 ปีเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เรื่องของเกรดของปั๊มนะครับเพื่อนๆถ้าใช้ปั๊มเกรดไม่ดีนะครับ ก็จะเกิดปัญหานะครับปั๊มติดได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่า นะครับถ้าเป็นปั๊มเกรดไม่ดีนะครับที่เป็นของ แบบ มาจากจีนนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความหนืดของน้ำยานะครับผมนะครับมันจะใช้ไม่ได้ทุกตัวนะครับถ้าเป็นน้ำใสนี่ก็คือจะไม่มีปัญหาเลยใสๆแบบนี้นะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นพาสเทลที่มองแบบไม่ทะลุนะครับมองแบบ เป็นเหมือนกับว่าเป็น พาสเทลที่มันเป็นข้นๆนะฮะอันนั้นจะต้องใช้ปั๊มที่มีคุณภาพนะครับพวก D5 นะครับที่มันแรงนะครับผมนะครับ แล้วฝากอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปใช้ น้ำยา coolant ของรถยนต์นะครับเพราะว่า สารเคมีที่ทำนะผมว่ามันไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันทำให้มันหนืดนะครับหนืดแล้วติดนะ ติดแล้วถ้าเป็นปั๊มแบบ ถ้าเป็นปั๊มจีนนะครับราคาหลัก 600-700 ถึงประมาณ800นะครับมันจะ เกิดอาการติดนะครับน้ำติดได้นะครับก็ไม่แนะนำนะเพื่อนๆนะครับก็ต้องดูรายละเอียดด้วย มาพูดถึงเรื่องของระบบน้ำปิดนะครับระบบน้ำปิดเนี่ย ติดตั้งง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้มีจอหลากหลายนะครับสวยงามนะครับ ตี ยี่ห้อตีแบรนด์ของแต่ละรุ่นนะครับนะครับผมการออกแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับก็คือถามว่าใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้ดีนะครับสำหรับระบบน้ำปิดนะครับก็คือดูที่ CPU นะครับหนึ่งจะมี ให้เลือก1ตอน2ตอน3ตอนนะส่วนใหญ่นะฮะ นะครับก็ ดูที่เนี่ยครับ240ก็คือ2ตอนนะครับ2พัดลม พัดลม122ตัวนะครับอะไรแบบนี้นะครับ123ตัวก็เป็น360นะครับอะไรแบบนี้ก็คือ3ตอนเรียกเป็น3ตอนนั่นเองนะครับง่ายๆอย่างนั้นครับ แบบนี้ก็คือติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้งานได้ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อายุงานนะครับนี่2ตอนอายุงานเนี่ย นะครับอยู่ราวๆประมาณ3ปีนะครับ3ปีถึง5ปีนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเกินนั้นเนี่ยพวกน้ำยาอะไรจะ เสื่อมสภาพแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับอยู่ประมาณ3ปีแล้วกันนะครับถ้า5ปีอาจจะเป็นเกรดที่มีคุณภาพหลัก เดี๋ยวนี้ระบบน้ำปิดนี่ถึงราคาถึงหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆหมื่นกว่าบาทเลยนะครับแพงกว่าระบบน้ำเปิดที่ทำอีกนะครับ นะครับแต่ว่าระบบน้ำปิดเนี่ยก็คือติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับก็คือไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยแค่ซื้อไปก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมนะครับมันไม่ต้องไปเสียค่าติดตั้งอะไรอย่างนี้ทำเองได้นะครับแต่ว่าถ้าทำเองไม่ได้ก็อาจจะให้ช่างประกอบอาจจะเสียค่าติดตั้งอาจจะ150 200อะไรว่ากันไปนะครับตามความยากง่ายนะครับ นะฮะระบบน้ำปิดเนาะนะครับก็ เพื่อนๆก็เลือกเอานะอายุงานมันมีนะครับมีทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ทุกรุ่นนะครับมีอายุงานนะครับ คือถ้าผมใช้มานี่ผมเจอนะปัญหาของชุดน้ำของแต่ละรุ่นนะ คือ มันก็ คือที่ผมเจอนะที่ผมเจออย่างของ Kraken เนี่ย ผมชอบนะครับ Kraken กับ MSI นะครับถ้าเป็นรุ่นที่เป็น อย่างรุ่นนี้ยกตัวอย่างนะครับมันจะคือจริงๆแล้วอ่ะ บางแบรนด์ผมอยากจะบอกว่ามันอาจจะผลิตโรงงานเดียวกันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าโครงสร้างของปั๊มมันเหมือนกันนะ แต่ว่าการออกแบบอาจจะต่างกันเล็กน้อยตรงบล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งมันทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ปั๊มสามารถล้างได้ง่ายนะครับตัวนี้นะล้างได้ด้วยใช้งานได้ยาวถ้าไม่ล้างเสียได้เหมือนกันนะ3 ปีต้องล้างนะครับ ผมเจอหลายตัวแล้วคือมีอายุงานนะครับ MSI กับตัว Kraken เนี่ยคือ3 ปีนี่คือ เสื่อมสภาพเกือบทุกตัวเลยที่ผมเจอนะครับ หลายๆคนอาจจะทิ้งนะครับแต่ว่าจริงๆเขาล้างได้นะปั๊มแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่ ทำยากครับทำไม่ได้ส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆพอดีนะ แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจล้างเลยนะ แนะนำไปเลยซิงค์ลมนะครับซิงค์ลมนะครับ นี่เลยใช้ยันนู่นเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลรักษาเป่าฝุ่นนะครับ เป่าฝุ่นเป่าลมนะครับ นี่นะครับ ซิงค์ลมซิงค์ไปนะครับก็คุยให้ฟังแล้วนะครับการทำงานเป็นยังไง นะครับ ส่วนปัญหาที่เกิดกับ อุปกรณ์นะครับ ความปลอดภัยนะ ซิงค์ลมปัญหาเยอะที่สุดนะครับก็คือมีฝุ่นนะครับทำให้เมมบอร์ดเนี่ย มีความชื้นสูงนะครับรอบๆตัว CPU เนี่ยนะครับถ้าใครไม่ดูแลรักษาอาจจะมีการช็อตไหม้ได้นะครับ ปัญหาของซิงค์ลมนะครับก็คือติดตั้งไปทีเดียวจบแล้วก็ใช้ยาวนะครับก็ไม่ต้องดูแลอะไรกันมากขอให้เป่าฝุ่นอย่างเดียวถ้าไม่เป่าฝุ่นเป่าลมออกนะครับก็คือตัว รอบๆตัวบล็อก CPU นะครับก็คือตัว CPU นะครับที่มีเหมือนกับภาคจ่ายไฟที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีความร้อนที่สูงมากนะครับ ไปเจอซิงค์ลมนะครับมันจะดันฝุ่นเข้านะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดดูได้เลยถ้าซิงค์ลมเปิดมานี่ฝุ่นเขอะแล้วครับรอบๆ CPU ตัวนั้นเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากนะครับนี่ก็เลือกเอานะเลือกเอา นะครับทุกอย่างนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเพื่อนๆนะครับ ส่วนชุดน้ำนะครับถ้าทำไปดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ทำร้านไหนก็ได้แต่ทำไปดีแล้วก็มีการ ระบาย ความร้อนแล้วก็ได้ดีแล้วก็ถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำได้ง่ายเนี่ยเห็นไหม ก็คือวาล์วถ่ายน้ำควรจะอยู่ต่ำสุดนะครับเพื่อที่จะเอาน้ำออกได้เยอะที่สุดเห็นไหม ก็จะนะครับเนี่ยมันถึงเย็นกว่าไงเพื่อนๆนะครับท่อใหญ่กว่านะครับ บล็อกนะครับบล็อกปลอดภัยนะครับบล็อกปลอดภัย ก็คือไม่มีปั๊มไม่มีความร้อนอยู่ตรงบล็อกนะครับก็คือมีแต่น้ำผ่านนะครับ แน่นอนนะครับก็จะเย็นที่สุดอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกท่านจะยอมเสียค่าติดตั้งอย่างเดียวเลย 1,000 2,000 3,000 บาทนะครับเต็มที่แล้ว 3,000 บาทเนี่ย ก็คือแบบยากๆเลยนะอย่างตัวนี้เนี่ย นะครับค่าติดตั้งเนี่ย ตัวนี้อาจจะประมาณ 1,500 นะ 1,500 ถึง 2,000 นะตัวเนี้ยถ้าเป็นทรงเนี้ยอย่างนี้นะครับ นะตัวนี้มันอยู่ที่ ทรงของเคสนะครับที่ผมทำนะครับประมาณนี้แหละเพื่อน นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอา แล้วก็น้ำปิดนะครับ ถ้ามีปัญหาเสียมาก็ เอามา modify ตรงหม้อน้ำได้เอามาทำเป็นน้ำเปิดเอามาต่อกับน้ำปิดแล้วก็เป็น test bed ได้แบบนี้ ประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับอยากจะใช้แบบไหนนะครับ อยากจะใช้แบบไหนนะก็เลือกเอาว่ายังไงนะครับ พัดลมก็ดีนะผมว่ามันไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าปัญหาคือถ้าใครไม่ดูแลรักษานะครับเรื่องของฝุ่นเนี่ยเจอปัญหาคือบอร์ดเจ๊งเร็วที่สุดเลยนะถ้าเจอถ้าแบบพัดลมนะครับเพื่อน เพื่อนๆก็เลือกเอานี่ไงที่ผมบอกว่าปั๊มมันไม่เหมือนกันอ่ะเห็นไหมปั๊มตัวนี้ เห็นไหมครับทรง กับตัวนั้นนะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ออกแบบโครงสร้างมาต่างกันนะครับตัวนี้แรงนะครับปั๊มจะดีกว่านะครับในเรื่องของการปั่นน้ำนะครับผม นะครับแรงดันแล้วก็มอเตอร์แล้วก็โรเตอร์ข้างในนะครับการออกแบบโรเตอร์ที่เป็นแกนเหล็กนะครับ หมุนนี่น้ำจะแรงนะครับแล้วก็ทำงานดีนะครับมันจะต่างกันที่โรเตอร์นะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่ออกก็ไปหาดูคลิปที่ผม เคยลงไว้นะเยอะอยู่นะครับไปดูเอาว่าโรเตอร์มันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้ นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะเนี่ย เอาแบบชุดน้ำก็อย่างที่ผมบอกก็ครบ3 ปีเราก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับไม่มีปัญหานะชุดน้ำนะ เป็นชุดน้ำปิดชุดน้ำปิด3 ปีเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าชุดน้ำเปิดก็คือแค่เปลี่ยนน้ำยาใหม่แค่นั้นเอง นะครับทุกๆ3 ปีก็เปลี่ยนน้ำยาใหม่นะครับขวดหนึ่งก็ประมาณ250 บาทนะครับ อย่างที่โอเคเลยก็ระดับกลางๆ250 บาทนะ250 บาทเปลี่ยนไปเอาไปยกตัวง่ายๆคือ500อ่ะ3 ปี500อันนี้3 ปีเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้อยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้น นะครับจนปั๊มเสียนะครับจนเราอยากเปลี่ยน อุปกรณ์นู่นนี่นั่นแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับนี่คือข้อดีของน้ำเปิดนะน้ำปิดก็คือตีสัก3 ปีเสียนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วกัน ก็มีเงินเก็บอยู่แล้วนะ3 ปีนะแต่ละท่านนะฮะ ตัวหนึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณ 2,500 3,000 นะครับอย่างดีเนาะ ครับถ้าเกรดธรรมดาทั่วไปก็ 1,200 1,500 นี่ก็ น่าจะ 1,500 นะ2 ตอนเอา2 ตอนนะถ้า1 ตอนก็อาจจะถูกลงมาแต่ถ้าแบรนด์ดีๆดังๆก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับหรือว่าช่วงไหนเขาลดราคาก็ไปดูเอานะ ผมไม่รู้ราคานะครับแต่ว่าอยู่ประมาณนี้แหละ นี่นะครับเพื่อนๆลองดูนะลองไป หามาใช้งานดู CPU เย็นก็ใช้งานได้ดีแล้วก็นิ่งเสถียรนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ เมื่อวานฝนตกมาเอาไม่ได้นะวันนี้มาเดี๋ยว 11 โมงแกจะมาเอานะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนพัดลมนะครับ ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆถามมาได้เลย